ใจฟังนะครับ ในกิจ สี่ ปีเนี่ย ตอนนี้สามารถลงทะเบียนกันได้แล้วนะครับ เพื่อรับตัวละครเลเวล เก้าสิบเก้า ฟรีๆ พร้อมของสวมใส่ ลิงก์ลงทะเบียนอยู่ที่แชทเลยครับผม ไปลงทะเบียนกันได้ ลงทะเบียนเนี่ยก็ล็อกอินเจียนจอยใช่ไหมครับ แล้วก็กดอวยพร สาม ทีนะ อวยพร สาม ทีก็จะถือว่าลงทะเบียนจบเรียบร้อยตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ ส่วนถามว่ากิจ สี่ ปีมีอะไรบ้าง อ่ะ กิจ สี่ ปีก็จะมีดันใหม่ให้เราเล่นนะครับ คุณผู้ชมนะ อ่า ดูจาก ดูจากหน้าจอนี้ก่อน หน้าจอนี้ก็คือเขาจะสปอยดันใหม่มาให้เราเล่น มีอยู่สามดัน ที่ทุกคนเนี่ยจะเข้าไปเล่นเพื่อรับของรางวัลต่างๆครับ พอ level up level เยอะๆ ต้องเข้าดันนี้ไปเพื่อทำกิจกรรมหาของรางวัล อ่า ส่วนเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อ่า ข้อที่หนึ่งคือกิจกรรมครบรอบ สี่ ปี สำหรับคนที่ลงทะเบียนก็สามารถจัมป์ตัวไปเวล เก้าสิบเก้า คลาสสองได้แบบฟรีๆเลยนะครับ เพียงไปลงทะเบียนที่ลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ แล้วก็กล่องที่เขาแจกมาเป็นกล่องพวกยาบัฟ อ่า เป็นของเก็บเวลธรรมดาทั่วๆไปที่ดีกว่าปกตินะ ที่ดีกว่าทุกรอบที่ผ่านมา มันจะมีมาให้สำหรับคนลงทะเบียน ส่วนคนที่ไม่ลงก็คิดว่าน่าจะได้เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้จำนะครับ ต้องเล่นใหม่ อ่า ก็ควรไปลงนะ แล้วข้อที่สองคือมีดันเจี้ยนที่ผมบอกว่ามันเป็นดันใหม่ที่เขาสปอยออกมา เป็นดันหินสามสีหรือเรียกว่า Gemstone of Time Event ตัวดันอันนี้เราจะต้องไปทำภารกิจ มันมี มันมีภารกิจ เอ่อ ระดับเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ ก็คือผู้เล่นทุกคนต้องไปช่วยกันทำนะ เพื่อเอาอะไรบางอย่าง จากที่นี่ อ่ะ ภารกิจต่อไปหรือกิจกรรมต่อไปเนี่ย ถ้าคุณเลเวล เก้าสิบเก้า ภายในกิจนี้ คุณจะได้แหวน สี่ ปี ซึ่งไอ้แหวน สี่ ปีเนี่ย คุณจะสามารถเอาไปออฟ แล้วก็เอาไปตีบวกได้นะครับ การออฟก็ออฟภายในกิจกรรมนี่แหละนะ ก็สามารถที่จะไปเลือก option ตามสายอาชีพตัวเองนะครับ เป็นตีใกล้ตีไกล เป็นตีเวท อะไรก็ได้ตามสะดวกครับผม แล้วก็การตีบวกเนี่ย ของแหวนตัวนี้น่าจะพิเศษก็คือถ้าบวกห้าอาจจะได้ลด delay เพิ่ม หรือบวกเจ็ดบวกเก้าอาจจะได้คุณสมบัติเพิ่มก็แล้วแต่ว่าคุณหรือว่าในแต่ละคนเนี่ยมีงบในการตีบวกแหวนเท่าไหร่ แต่มันเป็นแหวนกิจกรรมนะ อาจจะมีให้บวกภายในกิจกรรมนะครับ คล้ายๆกับบวก Shadow ฟ้ารอบที่ผ่านมา แล้วก็ถ้าคุณทำภารกิจในดันเจี้ยน ก็คือมีดันที่เป็นหินสีม่วงสีเขียว สีส้ม ไปทำภารกิจสำเร็จเนี่ย คุณก็จะได้รับ costume อันนี้เป็น costume ส่วนหลัง อันนี้เป็น costume ส่วนบนนะครับ แบบหัวตาปากที่เป็นสามส่วนบนเป็นหูฟัง costume ตัวนี้ถ้าคุณพิชิตภารกิจสำหรับ dungeon ที่เขา spoil มาเนี่ย พิชิตเสร็จแล้วใช่ปะ คุณจะสามารถเอา costume มาออฟหินอาชีพได้นะครับ ทั้งสี่ส่วนเลย หินอาชีพทั้ง สี่ ส่วนเลยนะครับคุณผู้ชมนะ โคตรโหดเลยนะ แล้วก็ นอกจากนั้นก็ยังมีตัวของรางวัลที่ในแต่ละ dungeon ที่เราไป ลงเล่นหรือว่าทำกิจกรรมเนี่ย มันจะมีโอกาส ลุ้นรับไอเทมใบตีบวก อาวุธชุดเกราะ เจ็ดถึงเก้า ครับผม จากในดันพวกนี้นะครับ มูลค่าราคามันก็แพง มีโอกาสได้รับ Blacksmith Blessing และการ์ดบอสด้วย ครับ แล้วก็ตัวของ อ่าของสวมใส่อันใหม่ที่เขา spoil มาในกิจกรรม จะบอกว่ากิจกรรมไหม ก็ spoil มาก่อนหน้านี้ครับ มันจะเป็นของสวมใส่ที่คล้ายๆกับเซต Noblesse ที่เป็น Hyper Novice ได้ใช้ก่อนหน้านี้นะ แล้วก็มือปืนได้ใช้ก่อนแล้ว เป็นของสวมใส่เลเวลร้อย ซึ่งก็สงสัยกันอยู่ว่า เอ๊ะ มันจะอัพเลเวลร้อยเลยหรือเปล่า หรือว่า เอ่อ เลเวลเก้าสิบเก้า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ถ้าเวลร้อยสนุกเลยนะ เพราะว่าจะปลดล็อก เอ พี หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ด้วย แต่ อ่า มันยังไม่ได้ ไม่ได้บอกไว้แล้วกัน แต่ในกิจนี้จะได้พวกของสวมใส่ Noblesse ตัวนี้ ซึ่ง ถ้ามองภาพไม่ออก นะ เดี๋ยวจะให้ดูในเกม ของสวมใส่ Noblesse ก็เป็นของฟรีที่ คุณจะได้มาจากในกิจสี่ปีเช่นกัน เป็นของที่แรงมากนะครับ แบบ ไม่ต้องหาของอื่นใส่เลย เป็นของเซตนี้ Noblesse เนี่ยที่ได้ เอ ที เค ห้าสิบ ได้ เอ ที เค เพิ่ม ได้ค่าตีไกลเพิ่มเมื่อตีบวก นะ แล้วก็ใส่ combo set สามชิ้น ได้ความสามารถเพิ่ม ได้ความสามารถ skill เพิ่ม แต่ละอาชีพก็จะมีเซต Noblesse ที่แตกต่างกันนะครับ หมายถึงว่าความสามารถของมันก็จะบวก skill ไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ skill ที่ เพิ่มความแรงก็จะให้มาตามสายอาชีพที่เราเล่น นะครับคุณผู้ชมนะ แล้วก็สามารถเอาไปบวกเก้าในกิจกรรมได้ แล้วก็ ปลดล็อกอาชีพนินจาสายกายสายเวทนะครับ ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าตามตัวเกมของมันนะก็คือว่าผู้หญิง มันจะมี skill buff สายเวทที่เก่งกว่า ผู้ชายจะมี skill buff สายกายที่เก่งกว่า นะครับคุณผู้ชมนะฮะ จะเข้ามาพร้อมกับกิจสี่ปีนี้อย่างแน่นอน อันนี้ยืนยันได้ ครับผม โอโบโรคางเงโรเข้าแน่นอนนะครับ ก็ใคร อยากเล่นก็สามารถติดตามช่องผมได้นะ ผมจะพาเล่นนินจาสายเวท นะครับ แล้วก็สุดพิเศษเลยครับก็คือ dungeon ใหม่ก็คือ dungeon Central Lab ตัวนี้ก็จะเป็นดันที่ เอ่อคุณจะต้องไปทำ quest นิดหน่อยเพื่อเข้าเมืองเวลุสนะครับ อ่า หลังจากทำ quest เสร็จแล้วก็สามารถไปลงดัน Central Lab ได้ ดัน Central Lab ก็จะเป็นดันที่ คุณสามารถไปตีบอสได้ทุกวันนะครับ อ่า เป็นแบบนี้เลย มันจะมีนักวิทยาศาสตร์เสกบอสมาให้เราสามตัวตีบอสนะ การ์ดกูมธานาเคดีแมงทองที่ราคาแพงๆอาจจะถูกลงนะครับ แต่ไม่ได้ถูกลงขนาดที่ว่า ถูกลงที่สุดในโลก แต่ก็ราคาจับต้องได้อาจจะเหลือ สามสี่ หมื่นอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นดันแบบนี้มาให้คุณเล่น อย่างแน่นอนนะ อาชีพที่เก่งๆก็จะเป็นพวกมือปืนแล้วก็อาชีพยิงสุดจอ ส่วนอาชีพตีใกล้ อาจจะไม่ได้เก่งมากในดันนี้นะครับ เพราะว่าบอส skill แรงมาก บางตัว skill โหดเว่อร์ๆนะ ยังไงมือปืนก็ได้เปรียบมากที่สุดนะครับคุณผู้ชมนะ ยังไงก็ลองไปติดตามกันดูนะครับ แล้วก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า ดันเจียนเซ็นทรัลแลบเนี่ยมาแน่ๆครับ มาแน่ๆ มาชัวร์ๆนะ ใครเล็งอาชีพไหนอยู่ ถ้าเกิดจากเอนเอียงไปทางด้านการตีบอส ก็ต้องไปทางด้านอาชีพตีบอสไปเลยนะครับ ส่วนอาชีพที่ฟาร์มดันพวกดัน โอ จี เอช ทั่วๆไปเนี่ย คุณก็ไม่ต้องเอนเอียงไปไหนก็ได้ คุณก็อยู่ที่เดิมก็ได้นะครับ นะ อะไรประมาณนั้นแหละ นี่คือข้อสรุปนะครับ แล้วก็เพิ่มเติม เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ อ่า เพิ่มเติมเนี่ยก็คือของที่จะเข้าเซิร์ฟมาในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม นะคุณผู้ชม คืออันนี้สำหรับคนที่เติมของวันๆนะครับ หนึ่งพัน บาทจะได้กล่องเก็บเลเวล เรียกว่ากล่องเก็บเลเวลแล้วกัน กล่องหนึ่งจะเป็นกล่อง Shadow ที่ได้ All Stat สิบ อี เอ็กซ์ พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กล่องที่สองจะเป็นกล่องเก็บเวลที่ควรค่าแก่การเติมยิ่งนัก หรือถ้าคุณไม่เติมเองคุณไปซื้อจากพ่อค้าแม่ค้าก็ได้ เป็นกล่องที่ประกอบไปด้วยหมวก แล้วก็ผ้าคลุม แล้วก็เสื้อนะครับ เป็นสามชิ้นที่ได้ อี เอ็กซ์ พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคุณสมบัติโกงๆนะ เช่นส่วนหัวเนี่ยได้ เอ ที เค สามสิบ เอ็ม เอ ที เค สามสิบ ใช้ Teleport ได้ เลเวล หนึ่ง ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ นะ ก็อย่างที่บอก สามส่วน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อฆ่ามอนได้เนี่ย ก็ได้เด้งเลือดเด้ง เอส พี แต่ตัวตีไกลจะไม่ได้เด้งเลือดเด้ง เอส พี นะ เขาบอกว่าธนูและตีไกลไม่มีผลครับ ประมาณนี้นะครับ นะ แล้วก็ตัวเสื้อเนี่ย อ่า เอา เอาผ้าคลุมก่อน ผ้าคลุมก็จะได้ skill Greed เลเวล หนึ่ง นะครับ ได้ Greed เลเวล หนึ่ง อันนี้ควรค่าแก่การหามาใช้มาก เป็นส่วน Greed ที่ถูกที่สุด ได้ฟรี สิบสี่ ได้การ neutral สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้โหดมากเลย แล้วก็มีรูใส่การ์ด ได้เพิ่มความอึดด้วยนะ ข้างล่างเนี่ยเป็นออฟที่แบบเพิ่ม เดฟ เอ็ม เดฟ ทุกๆสอง เลเวล แล้วก็ อ่า ส่วนเสื้อเนี่ย อันนี้ได้เลือด สี่สี่สี่ กับ เอส พี สี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ อ่า ได้เด้งเลือด สี่สิบสี่ กับ เอส พี สี่ ทุกๆสิบ วิ เนี่ยของดีเลยนะครับ ใครที่เป็นสายงบน้อย สามารถไปซื้อกล่องพวกนี้มาใช้ได้ อ่า ถ้าใช้ร่วมกัน สาม ชิ้นเนี่ย ก็ อ่า สามารถที่จะใช้ skill Fireball กับ อ่า Magnum Break เลเวล สิบ ได้นะครับ ของดีมากๆ แล้วก็ อ่า ถ้าใครเติมเงินครบ ห้าพัน สำหรับเติม ห้าพัน เนี่ย มันก็จะได้หมวก โอ ซี ซี Alexander Box <coughs> เป็นหมวกงูน้ำตาล หมวกงูน้ำตาลเป็น costume นะครับ ที่สามารถออฟเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติพิเศษก็คือ วิ่งเร็ว ใส่แล้ววิ่งเร็วตลอดเวลา ผมว่าน่าจะเกลื่อนเซิร์ฟแน่นอน หมายถึงว่าคน ไปเติมมาใช้แน่นอนนะครับ อ่า ในการวิ่งเร็วของมันเนี่ย อ่า นี่คือวิ่งเร็วปกติใช่ป่ะ แต่วิ่งเร็วจากหมวกนี้ก็คือวิ่งเร็วเท่าพุด พุดดิ้งเลย เนี่ยวิ่งเร็วแบบนี้เลยนะครับ อ่า วิ่งเร็วแบบนี้เลย ตัวหมวก เป็น costume นะครับ เป็น costume ราคาก็น่าจะ ถ้าเติมเองก็ ห้าพัน แต่ถ้าไปซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าก็ประมาณ เอ่อ หนึ่ง หนึ่งร้อยบาทครับผม หนึ่งร้อยบาท เท่าที่ไปดูมาราคา หนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ถ้าใครเป็นสายงบน้อย สายที่แบบยังไม่มีของ ของเซตแรกที่ควรจะซื้อมาใช้นะครับ ก็จะเป็นเซต อี เอ็กซ์ พี ส่วน Shadow เซต อี เอ็กซ์ พี ส่วนเสื้อ แล้วก็หมวกงูน้ำตาลที่จะทำให้เราวิ่งเร็ว ราคารวมๆกันไม่น่าจะเกิน สามร้อยบาทนะครับ ไปหาดูในกลุ่มซื้อขายได้ น่าจะมีพ่อค้าแม่ค้า รับจองอยู่นะเพื่อนๆนะ ก็ควรจะซื้อมาใช้นะครับ อันนี้บอก เพื่อว่าจะได้เล่นสนุกๆ เล่นง่ายๆ วิ่งเร็ว อ่า มีแบบตีมอนแล้วเด้งเลือดเด้ง เอส พี ของจะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบเก้า ครับ อ่า ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ แล้วก็กิจกรรมก็มาในวันที่ ยี่สิบเก้า อะไรประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ เอามาดูในส่วนของ อ่า คนที่เติมเงินวันๆครบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็จะได้ Blacksmith Blessing ห้า อัน อันนี้เอาไว้ตีบวก ส่วนเติมครบ หมื่นห้าพัน ก็จะได้ตัว ตั๋ว ตีบวก เป็นบวก เก้า อาวุธกับชุดเกราะนะครับ อย่างละหนึ่ง ก่อนหน้านี้ก็ขายกันเซตละประมาณ หกพัน ตอนนี้เหลืออยู่ สามพันห้าร้อย นะครับ เพราะว่ามันมากับโปรเติมเงินของวันๆนั่นเองนะครับ นะ สิ่งที่รู้ก็คือน่าจะมีประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนะ อ่า ของที่จะเข้ามาในเซิร์ฟวันที่ ยี่สิบเก้า ก็ประมาณนี้ ส่วน อ่า ตัวของ อีก สี่ ปีก็ได้สปอยไปให้ รับฟังกันแล้วนะครับ แล้วก็รอติดตามอีกที เอ่อ วันที่ วันพุธอ่ะ วันพุธที่จะถึงเนี่ยครับ รอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะมีอะไรมาเพิ่มเติมบ้าง ซึ่งเขาก็จะมีสปอยเรื่อยๆแหละก่อนกิจกรรมนะครับ แล้วก็น่าจะมีอะไรมาเพิ่มเติมให้อีกนิดหน่อยนะ แบบรายละเอียดที่เราสงสัย สามารถไป พูดคุยสอบถามที่เสวนา อาร์ โอ ซี ได้นะครับ วันพุธ นั่นแหละครับคุณผู้ชมนะ เอาส่วนวันนี้ผมมีภารกิจประมาณ สองทุ่มครึ่ง เดี๋ยวผม